วันนี้นะคะเรามาพร้อมกับข่าวร้อนๆทั้งบันเทิงไทยและก็บันเทิงต่างประเทศกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดวงในปีนี้ของซุปตาระดับโลกเฉินหลงนะคะ ส่วนจัสติน บีเบอร์ถูกล้อเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ ฝั่งบันเทิงบ้านเรานี่ก็เข้มข้นไม่แพ้กันนะคะ ก็จะพาไปดูความน่ารักของน้องวันใหม่รับวันตรุษจีนนะคะ รวมถึงผลการไกล่เกลี่ยคดีฟ้องหย่าของคู่รักสถานวงการเสก โลโซกับกานต์ วิภากรด้วย แต่ก่อนอื่นนะ เราขอให้กำลังใจกับนักแสดงหนุ่มพอสลันค่ะ ที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์คว่ำเมื่อคืนวานนี้ค่ะ
พระเอกชื่อดังวิกหมอชิตพอร์ช ศรัณย์ประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์คว่ำได้รับบาดเจ็บเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่ไม่มีรายงานรายละเอียดของอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะ โดยผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มพอร์ชเปิดเผยเพียงสั้นๆว่า พระเอกดังวัย 23 ปลอดภัยดี และหน้าตาหล่อๆก็ไม่ได้เสียโฉมแต่อย่างใด ส่วนกระดูกก็ไม่มีอาการแตกหักตามข่าวลือค่ะ เพียงแต่แพทย์ให้รอดูอาการในห้อง ICU เพราะเกรงว่าจะมีการอักเสบภายใน ซึ่งนายเทนยังได้รับการยืนยันจากประชาสัมพันธ์ค่ายกันตนาที่หนุ่มพอร์ชกำลังมีผลงานละครเรื่องล่าสุด ว่าผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มพอร์ชโทรมาขอเลื่อนคิวถ่ายทำไประยะหนึ่งด้วย ขณะที่อีกแหล่งข่าวก็ระบุว่าขณะเกิดเหตุมีคนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของหนุ่มพอร์ชมาด้วยค่ะ โดยตอนนี้พอร์ชรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเวชธานี และพรุ่งนี้บ่ายโมงแพทย์จะแถลงอาการอย่างเป็นทางการค่ะ ส่วนคู่สามีภรรยาที่กำลังจะกลายเป็นอดีตเสก โลโซกับกานต์ วิภากร ซึ่งขึ้นศาลเยาวชนและครอบครัวกลางมีนบุรีเพื่อไกล่เกลี่ยข้อตกลงการหย่าร้าง ราว 2 ชั่วโมงครึ่งวันนี้ ก็สามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันแล้ว 8 ข้อจาก 12 ข้อค่ะ โดยเฉพาะค่าเลี้ยงดูลูกๆ ที่ฝ่ายหญิงเคยเรียกร้องไปเดือนละ 900,000 บาท ก็ยินยอมลดลงเหลือเดือนละ 1.5 แสน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนของลูกๆ 3 คนเท่านั้น ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่นค่าเล่าเรียน และค่ารักษาพยาบาล เสกจะจ่ายให้เป็นรายครั้งตามความเหมาะสมค่ะ ส่วนอีก 4 ข้อที่ยังตกลงกันไม่ได้เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับสินสมรสที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่นบ้านที่ดินและรถยนต์ค่ะ
ตอบไม่ได้ว่าจะโอเคเลยไหมเพราะเนื่องจากว่ามันต้องคุยกันอ่ะมันเป็นเรื่องที่พี่จะต้องจ่ายไปตลอดชีวิตไง แล้วพี่ก็คิดว่าจะมีเมียเยอะด้วย <laughs> รถตั้ง700,000พี่จะได้เอา700,000นี่ไปทำธุรกิจของพี่บ้าง
พี่ไม่อยากให้มันยืดเยื้อเพราะว่า พี่ไม่อยากให้เด็กแบบ เครียดว่าอะไรคือก็อยากให้มันจบเร็วๆอ่ะนะคะแล้วมันมีเรื่องมีราวกันอีกเนี่ยเด็กเขาก็รู้อ่ะเขาโตแล้วเขาก็รู้สึกได้เขาก็เกิดความแบบ เครียดความแบบไม่มีความสุขอ่ะ อยากให้เขาแบบนึกถึงแบบเด็กเป็นหลัก
ศาลจึงนัดทั้งคู่ไกล่เกลี่ยรอบที่ 4 ในวันที่ 19 มีนาคมนี้ ซึ่งการเผยหากตกลงกันได้ก็ยินดีเซ็นใบหย่าให้สามีขาร็อกทันที ขณะที่เสก โลโซก็ออกปาก หลังหย่าจะขอฉลองความโสดด้วยการมีภรรยาหลายคนให้สมใจค่ะ ฟากตีมวยแห่งบ้านฉัตรบริรักษ์หน่องธนาพัฒน์และน้องวันใหม่ ก็แท็กทีมกันออกอีเวนต์รับวันตรุษจีนค่ะ โดยสองตีพี่ชายโชว์ลีลาเชิดสิงโตกันอย่างสนุกสนาน แต่น้องสาวกลับกลัวสิงโตจนไม่กล้าขึ้นเวทีเลยละค่ะ ซึ่งแม้จะออกงานกันแบบยกแพ็คแต่สองหนุ่มยืนยันไม่ได้ขึ้นค่าตัวแน่นอนค่ะ
คิดค่าตัวเป็นปกติแล้วครับผมก็คือเหมือนกับเป็นแพ็กเซตมาครับผมไม่ได้เพิ่มพิเศษอะไรครับ
ที่จริงก็ราคาของไซส์ของ
ก็ปกติแล้วครับผมใช่
พี่หน่องครับพี่หน่อย
คือความจริงแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าแยกกันดีกว่า
ให้ทุกคนเป็น
เฮง
ให้เฮงๆนะคะ
ๆมีความสุข
มีความสุขนะคะ
โอเคมีความสุขนะคะ
ให้สิงโตเป็นความสุขค่ะ
โอเค
แต่หลังจากนี้ถ้าได้เห็นสาวน้อยแก้มยุ้ยตามงานอีเวนต์น้อยลงแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะเดือนพฤษภาคมนี้น้องวันใหม่วัย3 ขวบกว่า ก็จะต้องเข้าโรงเรียนอนุบาลแล้วล่ะค่ะ ส่วนบันเทิงต่างประเทศอย่าเพิ่งตกใจว่านักร้องหนุ่มฮอตจัสติน บีเบอร์โดนมือดีที่ไหนมารุมปาไข่ใส่ซะเละเทะขนาดนี้นะคะ เพราะนี่คือตัวอย่างรายการ Comedy Central ที่จะออกอากาศในวันที่ 30 มีนาคมนี้ โดยหยิบข่าวเช้าของหนุ่มบีเบอร์ที่โดนคดีปาไข่ใส่เพื่อนบ้านเหมือนล้อเลียนค่ะ ซึ่งนอกจากเจ้าตัวจะยินยอมแต่โดยดีแล้วก็ยังออกปากว่าอยากโดนรายการนี้หยิกแกมหยอกมานานแล้ว และช่วยให้จัดหนักๆด้วย ซึ่งก็คงจะสมใจเขาละค่ะ
Marriage or something like that.
ปิดท้ายที่ซินแสด้านฮวงจุ้ยชื่อดังของฮ่องกงค่ะ คลี เมนชานที่ออกมาทำนายดวง
Made a reading.
ชะตาของเหล่าคนดังทั่วโลกรับวันตรุษจีน
This spot is oldest
โดยบอกว่า ปีที่แล้วเป็นปีชงสำหรับเฉินหลง
one, okay?
แต่ปีนี้พระเอกซุปตาวัยแสยิดไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเลยแม้แต่น้อยค่ะ ซึ่งก็คงจะจริงนะคะ เพราะว่าเจซีชานลูกชายเฉินหลง ก็เพิ่งพ้นคุกคดียาเสพติดมาหมาดๆขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างสองซุปตาต่างวัย เสียถิงฟงและเฟย์วองที่หลายคนจับตา ซินแสชาญก็ฟันธงว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้จะยืนยาวแต่ไม่ถึงขั้นแต่งงานกันค่ะ